มาดูเรื่องของภาษีสหรัฐนะครับทางครม.เนี่ยเห็นชอบรับรองร่างถ้อยแถลงภาษีสหรัฐ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่งออกมาตรการช่วยเหลือผู้ส่งออกและผู้ประกอบการ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงนะครับวันนี้ว่าสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีครับได้เชิญประชุมครม.นัดพิเศษเพื่อที่จะพิจารณาเรื่องของอัตราภาษีตอบโต้จากสหรัฐอเมริกาโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมที่ห้อง สามศูนย์หนึ่ง ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลและการประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นายภูมิธรรมนะครับบอกว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยประเทศไทยได้รับแจ้งจากสหรัฐนะครับว่าสินค้าจากไทยที่ส่งไปจำหน่ายในสหรัฐจะถูกเรียกเก็บภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เท่ากับหลายๆประเทศในภูมิภาคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะพอทำให้เรายังสามารถแข่งขันได้โดยในกระบวนการเจรจานี้ครับมีขั้นตอนสำคัญก็คือรัฐบาลไทยเนี่ยต้องออกถ้อยแถลงร่วมไทยสหรัฐครับซึ่งคณะทำงานโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายพิชัยชุนหวชิระได้ร่วมกับฝ่ายสหรัฐจัดทำร่างขึ้นซึ่งจำเป็นต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อน ก็ได้เชิญประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นวาระพิเศษเพื่อพิจารณาให้รองนายกนายพิชัยสามารถนำเอกสารนี้ไปออกเป็นแถลงการร่วมได้ครับ นอกจากเรื่องภาษีสหรัฐแล้วที่ประชุมก็ได้พิจารณาเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินงบประมาณเร่งด่วนเพื่อที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนโดยที่ประชุมมอบหมายให้สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เป็นเลขาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและให้สภาพัฒน์กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกันพิจารณาหลักเกณฑ์และวิธีการในการขอใช้งบประมาณรายจ่ายจากงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อแก้ไขหรือเยียวยาความเดือดร้อนเสียหายในบางกรณีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อที่จะเยียวยาให้ประชาชนทหารและตำรวจที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาเพิ่มเติมจากเงินเยียวยาที่ได้รับอยู่ถือเป็นกรณีเร่งด่วนที่มีความจำเป็นที่จะดำเนินการประชุมครม.ในวาระพิเศษวันนี้เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์โดยไม่จำเป็นต้องรอถึงการประชุมครม.ตามปกติในวันอังคารหน้าแต่อย่างใดครับ